พร้อมมากค่ะ แต่ก่อนทุกคนจะถามว่าพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว แอนนาว่าตอนนี้เกินร้อยแล้ว
เออ
แอนนาเสืองามเอี่ยมไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โหรถมาว่ะ
โอ้โห
แม
บี เอ็ม ปาด่ท้าย และตอนนี้เราอยู่กันที่
ยังไงคะ
สนามบิน
ดอนเมือง
สุวรรณภ
อ๋อู
มิ
โอเค
อีดอกแม่เล่นมงเล่นมุกมึง
มุกอะไรก็ไม่รู้ห้าสิบบาท
เออ แล้วงูเหลือมเหรอ
เป็น
ไม่ใช่
ส
สวย
วยสา
สาวเซ็กสเป
วเซ็ก
สเปคของชาย
คของชาย
ไม่ได้เป็นชิงช้าสวรรค์ค่ะวันนี้
เออ
มาส่งแอนนาเสื
นาเสือ
อ
นะคะ
ซึ่งวันนี้เป็นวันที่น้องจะบินไปที่นิวออร์ลีนี
นิวออร์ล นไป
เสือจะไปไหน
ไปจ้าหวาย
จักรวาล จักรวาลนี้คือเธอ
แค่เริ่มต้นกระเทยก็สลวนกันแล้วนะคะ
เอ
เออก็จัดเต็มให้น้องหน่อยวันนี
อ ก็เลยแต่ง้มาในธีมของ
เสือสาว
เสือ
เพราะว่าเสือจะไปล่า
ม
มงสา
งสาม
อ
ม
อ่ะเป็นยังไงเห็นชุดน้องที่ปล่อยออกมา
ื ม ชุดไหน
ทุกชุดตอนนี้ที่แบบเขาปล่อยออกมาเป็นร้อยๆชุด้เลย
ไม่รู แต่รู้แค่ว่าชุดหนาไม่สามารถแกล้งน้องได้เพราะน้องอะสวยอยู่แล้วเป็นคนที่หน้าสวยผมถ้าเกิดผมฟาร่าคือชุดไหนก็คือรอด
อืม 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 อยู่ตอนเนี้ย
อยู่
อืม
มีอันเดียวที่ไม่รอด
อะไร ชุดเรา
ชุดมึงอะค่ะไม่รอด
อันนี้ก็รอดค่ะ เธอเดี๋ยวก่อนนะดูก่อนโหนก
แป๊บนึงนะ
หน้าผากโหนกนู
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
สบาย ขมิบต้องเป็นกูขมิบแล้วขมิบ
มันมันขมิบไม่ได้ไง
อ๋อเหรอ
เออ
เออแล้ววันนี้เขาไม่เราไม่ได้มาสามคน
เออ
พี่เต๋าเอาลูกมาด้วยสองคนนะ
อยากขยี้จังเลยเขาก็แต่งตัวปกติอ่ะ
เต็มที่มากนะบอกเลย
เออเต็มที่มาก
แม่ปุ้ยจะต้องรักแม่ปุ้ยจะต้องชอบแอนนาเสือจะต้อง
ก็เลย ใช่
เออ
love
วันนี้ก็เลยตั้งใจจะไปเก็บบรรยากาศให้แฟนๆที่แบบว่าอาจจะอ่ยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไม่ได้มีโอกาสมาใน
ใช
ใช
วันนี้น
เอ่
ส่งใจ
ะ
อ
เชียร์ไปกับพวกเราแล้วก็ส่งแอนนาเสือไปพร้อมๆกันในวันนี้
สรุปแอนนาเสือจะไปไหน
ค่ะ
ไปนิวออร์ลีน
ไปนิวออร์ลีน
ไปจักรวาลสิ
แอนนาเสืองามเอี่ยมไทยแลนด์
เดียว พี่ตู่พี่ตู่
สะใจ กูร้องไห้จริง
อ่ะพี่ตู่บอกเลย เอาคนคนเก็บได้ก็เก็บได้อยู่
ข้างหน้าข้างหน้าขอเปิดนิดนึงนะคะเปิดลงก่อนนะคะลงก่อนโอเค
โอเคหนึ่งสองสาม
หอมเลยค่ะหอมเลยค่ะแม่ค่ะ หอมเลย
อีดอก กูจะไปร้องไห้
ขอวิดีโออีกทีนึงค่ะแม่ค่ะขอวิดีโออีกทีนึง
น้ำตาไหล สัมพันธ์นึงได้ไหมคะ วันนี้มาในชุดลายเสือ รู้เลยนะคะว่ามาส่งแอนนาเสือ แม่ไงมามาจากไหนคะวันนี้
มาจากนครปฐมค่ะ
มาจากนครปฐมเลยอ่ะเธอ อ่ะรู้สึกไงบ้างที่วันนี้แบบ เราได้เดินทางมาที่นี่
รู้สึกรู้สึกดีใจมากค่ะพี่แบบเตรียมเตรียมตัวแบบเตรียมตัวไม่ทันนะเพราะว่าเรากลัวไม่ทันหน้าก็แต่งไม่เสร็จ
หรอออกมาจากบ้านกี่โมงเนี่ย
ได้ เขียนแค่คิ้วแล้วก็ทาแค่ปากมา
เขียนแค่คิ้วแล้วก็ทาแค่ปาก
ใช่
แต่ว่าหน้าก็คือรองพื้นมาแล้ว shading มาแล้ว ปัดแก้มมาแล้ว
ขนตาแต่ก็ไม่มีค่ะใช่เพราะว่ารีบมากใช่กลัวไม่ทันเพราะว่าเรามาเราเรามาไกลนิดนึง
อ่า อืมอืมอืม
เพราะว่า ได้ได้บทเรียนจากคราวที่แล้วก็คือนั่งแท็กซี่มา
จริงเหรอ
แต่แต่คราวนี้นะแต่คราวนี้นั่งแอร์พอร์ตลิงก์มาค่ะใช่ก็คือเร็วนิดนึง
อ่า ก็คือมาด้วยใจ
ใช่ค่ะเพราะปีที่แล้วมาส่งแอนชิลีก็คือเกือบไม่ทันเหมือนกันกับตุย
อ๋อมาทุกปีเลย
ใช่ค่ะ
เอฟ ซี ที พี เอ็น เอฟ ซี เอ็ม ยู ที ตัวจริงอ่ะแล้ววันนี้มีอะไรจะแบบฝากบอกไปถึงน้องแอนนาเสือบ้างไหม
ค่ะอยากจะบอกแอนนาเสือนะคะว่าอยากให้น้องทำให้ดีที่สุดค่ะทำให้สุดความสามารถค่ะ
อ่า อ่าฮะ
ไม่ต้องกังวลอะไรไปแบบ enjoy ค่ะใช่ส่วนจะได้
อืม
top ไหนหรือว่าได้ที่เท่าไหร่เป็นเรื่องของกรรมการค่ะใช่
ค่ะไม่ใช่เรื่องของเราค่ะ
ใช่ไม่ใช่เรื่องของเรา
ไอ้ค่ะวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่แบบน้องจะบินแล้ว
รู้สึกแบบดีใจมากแล้วก็อยากเป็นอยากจะ support พี่แอนนาครับเพราะว่า
อืม อือหือ
อ่า support พี่แอนนาตั้งแต่ยังไม่เข้าประกวดเอ็ม
อื
ยู ที เลยครับ จนตอนนี้ก็รู้สึกภูมิใจแทนพี่เขาอะครับ
ม อืมอืมก็คือเรา
ครับผม
support ตั้งแต่แต่ก่อนที่น้องจะแบบเข้ามาประกวดจนกระทั่งน้องได้มงแล้วก็จนกระทั่งน้องก็จะบินไปแบบเอามงจักรวาลแล้ว
ใช่ก็
ก็จะ support ตลอดไป
ใช่ก็เป็นกำลังใจให้พี่แอนนาคว้ามงสามกลับประเทศมาให้ได้นะครับ
อืมสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณลูกสวัสดีค่ะ
วันนี้มาในธีมอะไรคะคริสต์มาสหรือเปล่าเอ่ย
มาในธีมคริสต์มาสเขียวแดง
ค่ะเออเขียวแดง
เขียวแดงค่ะเพราะว่าพี่ปุ้ยพี่ปุ้ยใส่ยังไงเราทำตามอย่างนั้น
รู้สึกยังไง พี่ปุ้ยบอกว่า
เราว่านอนสอนง่ายพี่ปุ้ยบอกว่าคือช่วยแต่งคริสต์มาสมาหน่อยนะคะ แม่ก็เลยแต่งตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะลูกขา
อ่า เออให้เกียรติแม่ปุ้ย
นิดนึงแต่แบบว่าคือฉันมาเจอพวกเราฉันรู้สึกว่าฉันแต่งผิดหรือเปล่าวะ เราได้คุยไม่เราได้คุยกันหรือเปล่าวะ
หนูก็ ไม่หนูอะรู้ว่าแต่งคริสต์มาสแหละแต่ว่าหนูอยากแต่งเป็นเสือหนูอยากให้เกียรติแบบให้เกียรติน้องอะไรอย่างนี้เป็นตัวแทนของน้อง
คืออยากจะถามว่าคือ อยากจะหันกลับไปถามว่าน้องเฮ้ยแต่งมาเนี่ยมึงได้ฟังไรหรือเปล่าวะ
<laughs>
แล้วไปก็เอา
อ่ะความรู้สึกเป็นยังไงบ้างวันนี้ที่แบบน้องจะบินแล้ว
ว่ามา วันนี้ที่น้องจะบินแล้วเนาะมันความรู้สึกว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งน่ะที่กำลังทำ
อืม อืม
ที่กำลังทำหน้าที่แล้วก็กำลังซ้อมทุกอย่างตลอด สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาน่ะ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่เอ่อเป็นวันที่แอนนาน่ะจะต้องบินไปเอาสายสะพายไทยแลนด์จริง ๆมันเป็น
อืม
moment ที่สำคัญ มันเป็น moment ที่สำคัญ ยอมรับว่าเป็นวีรสตรีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ที่ต้องไปทำหน้าที่แทนคนไทยทุกๆคนเนาะ
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหมมันเป็น moment ที่เรากำลังจะ
ตัวแทน
ส่งตัวแทนไปละ
อืม
เชื่อว่าแอนนาก็คงนอกจากคำว่าแอนนาจะภูมิใจในที่น้องๆมารอรับแล้ว แอนนาเขาจะมีความสุขและจะภูมิใจมากวันที่เขาจะต้องรอสวมสายสะพายไทยแลนด์ซึ่งเป็นสายสะพายมาตรฐาน
อืม อืม
และทุกคนจะได้สวมใส่พร้อมกันทั่วประเทศ วันนั้นน่ะ
อืม
เชื่อว่าเพจทุกเพจก็คงจะแชร์รูปนั้นอีกครั้งหนึ่ง
ใช
นอกจากที่น้องจะต้องบินไปเอ่อเรียกว่าไปแตะถึงอเมริกาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
่ อ่าฮะอยากจะบอกอะไรกับน้องบ้างในวันนี้ก่อนที่น้องจะบินไป
แอนนาคะแอนนาสู้มาถึงขนาดนี้แล้ว
อือหือ
อะไรที่มันเป็นนกถือว่าคือ empowering หรือ
อืม
empower woman นะนะลูกนะ
อ่าฮะ
เหมือนที่พี่นกเป็น
อืม
เราจะไม่เห็นจำเอาไว้นะลูกนะ
อืม
เราเขาจะไม่เห็นความรู้สึกอะไรเราเลยต่อหน้า
อืม
จงเก็บมันเอาไว้
อืม
แต่สิ่งที่ทุกคนเห็นจะเห็นความยิ้มแย้มเห็นความสดใสและเห็นความสู้ของแอนนานะคะ ใช้คำนี้ลูกใช้สิ่งที่พี่นกสอนนะคะ ลูกนะพี่นกบอกนะลูกนะ อย่าให้ใครได้เห็นสิ่งที่อยู่ภายใน
อืม
จงสู้ให้คนได้เห็นเบื้องหน้าเพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะประชาชนและแฟนคลับ เขาจะมีความสุขทุกๆครั้งที่เห็นแอนนาไลฟ์สดอยู่
อื
นะคะ
มเชื่อว่าถ้าน้องได้ฟังแล้วน้องก็จะดีใจแล้วก็มีกำลังใจแบบ
ยิน
เยอะเลยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมาก
ยินมากค่ะน้องๆยินดี น้องๆจะเพจไหนคะเนี่ย
กระเทยกองถ่ายค่ะ
กระเทยกองถ่ายค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เราเชื่อว่าทุกคนอ่ะมันจะมี
พอขอบคุณค่ะ
สิ่งที่แบบ มาดังนั้นเราก็ต้องเอาแสงแห่งความรักชีวิตเหมือนกันปล่อยวางให้เป็น วางให้เป็นอ่ะเราเข้าใจว่าทุกคนอยากมีตัวตน
สวัสดีค่ะ พิมพีพิมพิกาชื่นชูผลค่ะ
อ่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาแบบร่วมส่งน้องแอนนาเสือในวันนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
ตื่นเต้นแทนปะ
ตื่นเต้นมากแล้วคิดว่าพอน้องมาถึงที่นี่น้องน่าจะตื่นเต้นแล้วอาจจะรู้สึก
เออ
overwhelm เลย น่าจะรู้สึกแบบซาบซึ้งที่แฟนๆทุกคนตามมาส่ง
อืม อืม
จนวินาทีสุดท้ายก่อนที่น้องจะไปประกวด
อืม อืมบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างที่เราได้เห็นแบบ
บรรยากาศอบอุ่นมาก แล้วรู้สึกว่าทุกคนดีใจที่ได้มีกลับมามีบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งในวันสำคัญแบบนี้
อืม
แล้วน้องแอนนาก็เตรียมพร้อมมาอย่างดี
อืม
วันนี้ ตัวพิมเองอ่ะ อยู่ตรงเนี้ยยังรู้สึกแบบน้ำตายังคลอเลยอะรู้สึกซาบซึ้งมาก
อืม อืม
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้น้องแอนนากันมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่น้องไปทำนั่นคือ ปลายทาง
อืมที่สุดแล้ว
ของการเป็น Miss Universe Thailand แล้ว
อืมอยากจะบอกอะไรกับกับแอนนาก่อนที่น้องจะแบบเดินทางในวันนี้บ้าง
แอนนา พี่ บอกหนูตั้งแต่วันแรกที่พี่ได้เห็นหนูในกอง ว่ามันต้องเป็นหนู
เออ
แล้วหนูเชื่อว่าพี่ เอ้ย พี่เชื่อว่าหนู ทำได้แน่นอนเพื่อมงสามของเรา
อืม
ยังไงแอนนาทำได้
อืม
พี่เชื่อมั่นทุกคนเชื่อมั่น แอนนาเชื่อมั่นในตัวเอง ประเทศไทยเชื่อมั่นในแอนนา แอนนาทำได้ค่ะ
ก็ขโอนาดาพันธ์แกมเงินนะคะ ก็เป็นหนึ่งในผู้ประกวด เอ็ม ยู ที ปีนี้ค่ะ
จ้า รู้สึกไงบ้างวันนี้ที่ได้แบบอยู่ในบรรยากาศที่แบบกำลังจะไปส่งแอนนาเสือด้วยกัน
รู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วมาก แล้วหนูก็เชื่อว่าแบบทั้งหนูแล้วก็ทั้งพี่พิมพีอ่ะ
อืม
แบบแอบตื้นตันอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบก็เห็นว่าน้องตั้งใจมาตั้งแต่ช่วงประกวดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็
อืม
น้องสมกับน้องแบบสมกับสิ่งที่น้องได้รับแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าแบบน้องทำได้อะไรเงี้ย
อืม
<laughs> น้องก็แบบน้องทำได้ค่ะ ใช่
อืม อยากจะบอกอะไรกับ
เพื่อนทุกคนเชื่อว่าแบบน้องทำได้
อยากจะบอกอะไรกับแอนนาบ้างว่าแบบจะปินแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็สู้ๆนะคะ ก็เชื่อว่าแบบน้องเหนื่อยมาแล้ว ถึงตอนนี้ก็คือถึงเวลาปล่อยของน้องแล้วก็สู้ๆนะคะ
อืม
ฝากซื้อไก่กลับมาด้วย
<laughs> ไก่ดิวอลีนเออเลิศขอบคุณมากครับพี่มีขอบคุณครับขอบคุณค่ะเอาอันนี้น้องเขาโอนะจ๊ะขอบคุณน้องเขาโอด้วย
ขอบคุณค่ะ
ฝากซื้อไก่นิวออร์ลีนละหนึ่งรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้มาส่งแอนนาเสืองามเอี่ยม
โอ้ยก็ตื่นเต้นอยู่แล้วค่ะชอบจังเลยบรรยากาศแบบนี้
อืม จังจำบรรยากาศที่ที่เราได้อยู่ไหมในวันนี้ของเราอะ
จำได้แต่ปีด้าปีด้าเขาห้ามชุมนุมไงเขาห้ามมารวมิตัวกันไงใช
อ่ะมันเป็นยังไงอะ อันนั้นน่ะส ใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราได้มารวมตัวกันได้แล้ว
่
รู้สึกไงบ้างจะบอกอะไรกับแอนนา
อุ้ยก็อยากจะจริงๆอ่ะดีใจแทนน้องนะเห็นว่าแบบคนรักน้องมากแค่ไหนแล้วเราเองเนี่ยก็เห็นถึงความตั้งใจของน้องเห็นว่าในแต่ละวันเนี่ยน้อง
อืม อืม
train หนักแค่ไหนแต่ละวันคือทำหลายสิ่งอย่างมากก็แค่อยากจะบอกว่า
อืม
ภูมิใจในตัวน้องมากๆเลยนะคะแล้วก็วันนี้ก็มาถึงที่น้องจะไปทำตามความฝันเนาะก็อยากจะให้น้องแอนนาทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเอง
อืม อืม
ไม่อยากจะให้แบบกดดันหรือว่าเครียดอยากจะให้มีความสุขกับทุกกิจกรรมนะคะแล้วก็ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงอยากจะบอกว่าพี่ด้าภูมิใจมากๆค่ะ
อืม คิดว่าวันนี้มีความสำคัญกับน้องยังไงบ้าง
อุ๊ยสำคัญอยู่แล้วค่ะเพราะว่ามันเป็นแบบ กำลังใจใหญ่ก่อนที่จะบินไปประกวดอะแล้วมันเป็นการรวมตัวของกลุ่มแฟนคลับที่ถือว่าแบบ
อืม อืม
มาส่งตัวแทนคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนของประเทศไทยก็ เนาะอยากจะบอกน้องว่าทุกคนที่มาในวันนี้เนี่ยมาให้กำลังใจหมดเลย
ในฐานะที่เราคลุกคลีแล้วก็อยู่ใกล้ชิดน้องก่อนที่น้องจะบิน แล้วก็เห็นพัฒนาการของน้องมาหลายอย่าง เราคิดว่าวันนี้น้องพร้อมแค่ไหน แล้วก็เห็นคิดว่าน้องแบบจะสามารถทำได้ดีขนาดไหนในระดับแบบเวทีของจักรวาล
จากการ train ทุกอย่างแล้วก็เห็นถึงความตั้งใจและ passion ของน้องนะคะเชื่อว่าน้องทำได้อยู่แล้วค่ะแต่ ไม่ได้มีความคาดหวังหรือว่าอะไรเลยแต่แค่อยากให้ไปตรงนั้นเนี่ยทำให้ดีที่สุดแค่นั้นเองแล้วก็แค่เหมือนที่น้องบอกเลยทำให้ดีที่สุดจน
อืมอืม อืม
วันที่ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าเราผิดหวัง ในตัวเองแล้วก็ภูมิใจในตัวเองแค่นั้นเลยแล้วก็อยากจะบอกว่าพี่ก็จะภูมิใจไปด้วย
อ๋อ อืมทุกคนชอบทุกคนภูมิใจไกลตัวเราทุกคนเลย
ใช
แล้วก็อ่ยากจะให้น้องมาทำให้เต็มที่ top ไหนไม่เป็นไรเลย
ใช่ถูกค่ะ
ครับ
มึง
คือคืนมากแล้วเมื่อกี้มีชีน้ำช็อตน้ำตาไหลด้วยนะ
และ และกูอ่ะนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นอะ
ไม่ไหวเมื่อกี้มันเป็นช็อตที่แบบแอนนาหอมแก้มแม่แล้วก็แบบรายล้อมไปด้วยแบบพี่ๆที่เขาทำงานเป็นแบบ
จริงๆเออ เออ
โอเค
พนักงานนะเนาะ
สวัสดีแขกรับเชิญด้วย
เออ
เออสวัสดี
นะคะ
<laughs> สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีแขกรับเชิญด้วยนะคะ
ค่ะ <laughs> เออเป็นซีนที่แม่แอนนาเข้าไปแล้วก็เพื่อนเพื่อนแม่ที่เป็นพนักงานเทศกิจเนี่ยเข้าไปนั่งด้วยกัน
ไม่เป็นไรปล่อยเรือไปเลย เออ ไม่ไหวช็อตเมื่อกี้คือไม่ไหวมันทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าเออเด็กผู้หญิงคนนี้แหละ
เออ
คือคนที่จะไปคว้ามงสามให้เราได้
อืม
มีความสุขมาก มีความสุข
เป็นไงแอนนาลุกวันเนี้ย
มาก
สวยมากขนลุก
สวยสวยจริง
วันนี้แอนนามาในลุคแบบฟาร่าแล้วก็ชุดกำมะหยี่สีแดง
แต่สับขาหลอกนะคะ
สับขาหลอก
ไป
แต่นี่ว่าสีแดงเป็นสีหมานมงของแอนนา
อุ้ยดูดิ แค่เสียงเชียร์ข้างหลังก็ขนลุกแล้วอะ
ไม่ เอาเอาตรงๆว่าอยากอยากบอกความในใจอ่ะ
เออ บอกเลย
กูเชียร์แอนนามาตั้งแต่แรกอะมึงแล้วก็วันเนี้ย
เออ
มันวันเนี้ยไม่ไหวอีดอกกูอยากร้องไห้กูขอร้อง <laughs> ไม่มันแบบมันเป็น
ไม่ดีใจเออ
feel ที่แบบ ได้เชียร์มาตั้งแต่แรกแล้ววันนี้ได้เห็นได้ได้มาเห็นแล้วก็ดีใจที่ได้มาถ่ายได้อยู่ตรงหน้าแอนนาเลยอะมึง
อืม
มันดีใจมากแล้วก็ดีดีใจกับแอนนาที่
เป็นวันที่ใกล้ชิดน้องแบบที่สุด
ใช่ ดีใจกับแอนนาที่ได้เป็นตัวแทนที่ประเทศไทยอะมึงกูร้องไห้จริงเอียก
แล้วคือเราเจอแอนนาบ่อยมาก แล้ว
ใช
เจอ
คือเขาน่า
่
บ่อย
รักตลอด แล้ววันนี้ก็คือแบบเป็นวันที่เราจะร่วมส่งพลังกันเนาะ
เจอบ่อย ใช่อ่ะแอนนาอ่ะพูดฝากถึงแอนนาดีกว่า
อืม ก็อยากจะบอกนะว่าจะ top ไหนไม่สำคัญแล้วตอนเนี้ยเพราะวันเนี้ยคือมันจึ้งใจกระเทยไปหมดแล้วอะทั้งหน้าทั้งผมทั้งหุ่นทั้งชุดคือแบบ
เออ
มันไม่มีอะไรที่ complete ไปกว่านี้แล้ว เพราะฉะนั้นให้แอนนาปล่อยใจ
เออปล่อยไปเลย
ปล่อยใจ feel feel joy joy ไปเลย จะ top ไหนก็ช่างแม่งมันเอาให้เต็มที่เชื่อ
เออ
จริง
ว่าแอนนาทำได้
เออ
จริง
และเชื่อว่าแอนนาถึงแม้จะโดนแกงเท่าไหร่แอนนาสู้แอนนาเป็นคนที่แบบสู้สุดใจอะขอแบบสู้แบบเนี้ย
อืมอืม
ไปจนคว้ามงให้ได้จริง
อืม
ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากอะวันนี้ภาพที่เห็นมันก็คือแบบ
เห็นแล้ว
มันที่สุดแล้วนะฮะก็พวกเราตัวแทนกระเทยกองถ่ายก็ขอเป็นกำลังใจให้นะก็
อืม อืม
เออ
อยากกระเทยก็เลิกลุงลังนิดนึงเนาะแล้วก็ส่งกำลังใจดีกว่า
เออ
ไม่เอาจริงๆปะเหมือนเราโดนกระเทยกองถ่ายสัมภาษณ์อีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ส่งพลังบวกค่ะ
เออ
ขอบคุณน้องๆขอบคุณน้องๆกระเทยกองถ่ายนะคะที่สัมภาษณ์
เออ
อ่ะลาไปก่อนเจอกัน vlog หน้าว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไง
เจอกันนะแอนนาจะไปไหนจักรวาลแอนนาจะไปไหน
ไปจักรวาล ไปจักรวาล
แอนนาจะไปไหน
นิวออร์ลีน
ไปกินไก่นิวออร์ลีน
ไปหิวแล้วอีเหี้ย